สบายดีสาวครูสบายดีปีใหม่เด้อ โดยเนี่ย เอามองนั้นแหละ <laughs> มองใดก็ได้ <laughs> โดย มียังให้สาวครูมาดูมาพี่
เอามอบให้ครูเจ้าอ่ะ
ใช่เพิ่นว่าน่ะครูดาครูดาแม่นบ่ชื่อแล้วน่ะตะ
คนไหนคนไหน
ครูดาน่ะโดย อันนี้ของไฟบ่นี่
เออ
โดยขอบใจเด้อลูกเด้อ
โดยจ้ะ เอาไอ้ต้า
ไอ้ตาเด้อไอ้ตาเด้อ
ให้สาวครู เอาให้น้องสาวครูนะ โดยอยู่ดีมีแห้งปีใหม่เด้อจ้ะ ขอบใจหลายๆที่เบิ่งแยงหลานน้อยให้
ไอ้ อันนี้อัน <laughs> Happy New Year เนาะ เด้อหนึ่งสองแนมกล้องเด้อ ปั๊บหนึ่งสอง อึ๊บได้แล้ว
โอเค
โอเค <laughs>
โอ้ย นั่นด้วยนี่ เปิดคลิปออกมากับปืดปาดปืดปาดให้ปลาลุงเบิ่งเลยนี่ตาย บ่ สิได้ยอดอยู่บ่ดี มายังบอกปลาลุงมายังมื้อนี้ หืม บ่ว่าเป็นอยู่บ่ มายังมื้อนี้เนี่ยปะตื้อไอ้ตาก็มาละทางหลังแล้วเช้าไข่เด้อบ่เพราะว่าสำน้อย
เหงาอยู่
ยัง ของไผ
สบายดีสบายดี
โดย สบายดีไอ้ตา
ก็สิลงมาได้
โดย คุณของคุณครูยุ่ยบนปะเตอร์นะ ใช่ของคุณครูอื่นๆนะจ๊ะ สีแดงโอเคโอเคเอาก่อนอื่นมาพี่สบายดีป้าลุงตอนเช้าๆ เห็นไหม เอาไว้ จะได้ไปถิ่มไว้โรงเรียนได้เลย <laughs> สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนเช้าพาสาวตะดำมามอบ กระเช้าของขวัญปีใหม่ให้ สาวครูอย่างก็ สาวครูยุ้ยกับสาวครูหยัง สาวครูด้า ครูดาด้าโดยจื่อบ่ครูประจำห้องเชดินบ่ โดยเนาะ จื่อเพิ่นอยู่บ่เชดินไอ้ตาว่าครูดา บัดแม่ถามว่าครูหยังเนาะอันประจำห้องเชิญน่ะครูดาด้ากับครูยุ้ยว่าซั่น ปากไม่ได้ก็ยังบ่เศร้าปานใดพี่น้องก็มีแต่พี่น้องแนะนำมาให้ไปลักน้ำตาลปิ๊บพี่น้องเพิ่นว่ะ จักสิไปลักใช่เด้บ่นี่ ถึกสากเพิ่นได้ไปหาลักร้านส้มตำกันเนาะ
บ่รักเกิดบ่ได้บ่
แบบว่าธรรมเนียมมันน่ะนะแบบยังเป็นอันเคล็ดมันน่ะนะเคล็ดมันน่ะนะกันบ่รักก็คือสิบ่เศร้าสิ
แค่คิดบ่
<laughs> หรือว่าได้ใดเนาะ แต่ว่าทางแม่น้องเชอบ่เคยได้ยินพี่น้องเอ้ย ยันว่าทางเพิ่นนี่เพิ่นแนะนำมาหลายอยู่เมื่อวานนี้ สบายดีป้าลุงก่อน ไว้ไว้
บอกสบายดี
ตอนไหนคือบ่เห็น ป้าลุงเห็นอยู่บ่ ป้าลุงบ่ได้เห็นได้
เอาเพิ่นสบายดีเด้
เพิ่นว่าสบายดีแล้ว เดี๋ยวแม่รัดไปย้อนเบิ่งคลิป บ่เชื่อนะ ฉันบ่ซื้อนี่ให้นี่เสียอันนี้ว่านะ กระปุกหมูเสียก็เพิ่น
เอาแต่ปุก
บ่เอาแล้ว อ้าว พ่อจันไปทับกระปุกหมูเพิ่นได้วานมื้อชื่อน่ะ มื้ออันจกหนองอ่ะ เออ <laughs> ไปทุบกระปุกหมูเพิ่นน่ะ เพิ่นอยากได้ไหมบัดนี้
ก็ไปทุบกระปุกหมูว่านี่
ทุบกระปุกหมูลูกพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยอยากได้ไม้ เพราะว่าเพิ่นทุบน่ะเป็นสีชมพู เพิ่นอยากได้สีฟ้าบัดนี้นะ ปุกหมูเพิ่นนะ ฮอดทางแว่โรงเรียนแล้วพี่น้องเอ้ย ใส่ มีสามอันเนาะ สามคู่
นั่นน่ะ ของประตูลิ้นนั่นน่ะ
ของตู้ลิ้นบ่นะ โอ้ มีของประตูลิ้นอีกนี่ เออ ของประตูหยัง ตู้ยาวนี่ มีของประตูมีบ่
ของตู้มีดูตรงบาแก้กับพี่
โดย ของพ่อแขกก็มี
ของอินบ่มี
ของอินบ่มีนะ ของอิน อินนั่นแหละต้องให้เฮาเนาะ อินน่ะต้องให้ดินเนาะ ดิน อินก็ต้องให้แม่ตุ้ยเนาะ ของดินน่ะมีแล้ว ให้แม่ตุ้ยกับพ่อแขกกันที่ดอก
จ่ายค่าเทอมเพิ่นนำนี่เนาะ
โดย เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มื้อนี้กะ อันตาดำกับไอ้ต้าเพิ่นเป็นไข้ <coughs> อันยังบ่เซาคักปานใดเนาะ ก็เลยสิมามอบของขวัญให้สาวครู แล้วก็สิเมือมอบของขวัญให้ทั้งพ่อตู้แม่ตู้เฮาอยู่บ้านพุ้นแล้ว บัดนี้อาจสิบ่ได้เข้าดอกมื้อนี้เนาะ อาจสิลาสาวครูเพิ่นเลย แล้วก็จ่ายค่าเทอมเลย โอ้ เดือนหนึ่งเลยป้าเตย ไวเนาะ
เช้าหนึ่งจะไปโรงเรียนเลย
โดย เช้าหน่อยหนึ่งจังไป ไอ้ต้าแล้วหากับฟื้นนั่นน่ะ เออ ก็เลยให้ลาสาวครูเพิ่นแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ ครอบสาวครูเพิ่นแล้ว แล้วก็มาจ่ายค่าเทอม แต่ความจริงนะ วันที่ 4 เนาะ เพราะว่าเฮาเข้าแล้ววันที่ 4 แต่มื้ออื่นแล้ววันที่ 4 กันเนาะ
จ่ายก่อนเลย
จ่ายกันเลยก็ได้สิ ค่าเทอมก็พอดีมีแม่ตู้ใจดี จ่ายให้ต้ากับน้องเชอพอดีเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ โอ้ เท่าไหร่ก็ค่าเทอมเฮา
ไม่จีแดงให้คุณครูด้วย
โดย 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 แม่ตู้ฮัก แม่ฮักทางเฮาแหละที่เพิ่นอุ้มชูครอบครัวเฮามาตลอดนั่นแหละเนาะ ฝากน้ำจิตน้ำใจ ฝากค่าเทอมให้หลานเด้อ เดือนนี้ว่าซั่นก็เลยพอดีแหละสิได้มาฝากค่าเทอมให้หลานนี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ มาจ่ายเพิ่น ได้หม่องเพิ่นแคมปิ้งมื้อน่ะ <laughs> ยังบ่ได้เก็บซ้ำ <laughs> สาวครูเลย สาวครูปาร์ตี้กันนะ โดยพี่น้องเอ้ย มาฮอดโรงเรียนแล้วเนาะ ปากเปื่อย อายสาวครูเพิ่นเด้อมื้อนี้ เอ้ยบิวมาแล้วบ่ เอ้ยบิวเนาะ
เอ้ยบิวยังบ่มา
มาแล้ว มื้อนี้เฮามาสวยแน่ มื้อนี้ 8 โมงครึ่งออกจากบ้าน เพราะว่าคิดนั่นเด้นะ เอ้ย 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 ร้านบ่ ไปจ้ะพี่น้องไอ้ลงไปมอบของขวัญให้สาวครูแล้วก็จ่ายค่าเทอมเนาะ โอ้ใส่ชุดงามแท้มื้อนี้ สิไปมอบของขวัญให้สักนั่นบ่สาวครูกับเมื่อแม่ตุ้ยเนาะประตูเฮามาได้บ่ประตูเฮา ยังบ่มาสบายดีงามๆได้บัดนึง ไปเดี๋ยวแม่เอาของขวัญสาวครูให้เบิ่ง ฮึบเด้อ เอาลงพูดนะบ่เอาเลยพี่ได้เอาไป เด้อ เพิ่นคนเข้าห้องบ่ได้บ่ หิวเอา ใช้ได้บ่หิวเป็นกระต๊อเอา เออหิวตัวนั้นก็ได้ บอยตัวได้หนัก <laughs> ได้อยู่บ่ ไอ้ตาถืออันนึง ไป
เบาเบาเบา
เบาวับก็เบา สามคู่พี่น้องอะเนาะ
ขวัญมาให้ครูได้พี่น้อง
<laughs>
ใจดีเด้
เลย ไปเฮาก็พุ่นแล้วไปเข้าไปในเอ็นใจ พาเทอมเด็กน้อยเลย ไปยัง สบายดีสาวครู โดยอายอยู่นี่บ่อยู่หน้าบ่เพราะเดี๋ยวสิจ่ายค่าเทอมเพิ่นเลยนะ ให้สาวครูนั่งก็มี <laughs> ไป อย่าลืมเลยบ่ไม่ได้มาไปกวนเด็กน้อยเพิ่น โอ้โดย กำลังกินข้าวติ ไปไปจะไปเบิ่งไป สาวครูนั่งเดี๋ยวกลับมาก็ได้นะดิเนาะ หรือว่าพร้อมกันนะเดี๋ยวเอิ้นเราเข้าไปก็ได้ เพิ่นบอกว่าให้เข้าไปใน ย่านไปกวนเด็กน้อยเพิ่นคนอื่นเพิ่นน่ะเนาะ ย่านหมู่เห็นไอ้ต้ากลับออกมาเลยย่านหมู่อยากออกมานำไอ้ต้า <laughs> ย่านหมู่อยากออกมานำไอ้ต้าก็ต้องเชื่อเด้ เข้าไปเบิ่งก็ได้เนาะไปไป เด้อสบายดีสาวครูสบายดีปีใหม่เด้อ โดยเนี่ย เอามองนั้นแหละ <laughs> มองใดก็ได้ <laughs> โดย มียังแม่สาวครูไปด้วยไป
มอบให้ครูเจ้าอ่ะ
ใช่เพิ่นว่าน่ะครูดาครูดาแม่นบ่ชื่อแล้วน่ะตา
คนไหนคนไหน
ครูดาน่ะโดย อันนี้ของไฟบ่นี่
เออ
โดยขอบใจเด้อลูกเด้อ
โดยจ้ะ เอาไอ้ต้าไอ้ต้าให้สาวครู เอาให้น้องสาวครูนะ โดยอยู่ดีมีแห้งปีใหม่เด้อจ้ะ ขอบใจหลายๆที่เบิ่งแยงหลานน้อยให้
อันนี้อัน ทางแม่เพิ่นว่าอยากอันนั้น
บ่หลายเด้อแต่ว่าน้ำใจเด้อ
คนไหนก่อนคนไหน
โดย เจ้า โดยขอบใจหลายๆใช้มาให้พอจันทร์ถ่ายรูปไปก็ได้เนาะ
มาสิถ่ายรูปมา
เอาโทรศัพท์ก็ได้นะ เอาน้องเธออยู่ดีอยู่ดี โอเค
Happy New Year เนาะ เด้อหนึ่งสองแนมกล้องเด้อ ปั๊บหนึ่งสอง อึ๊บได้แล้ว
โอเค
โอเค
วันนี้ลาลาเลยมันนี่เป็นไข่หมอนั่นเป็นไข่นักหมอนี่ไข่แน่แล้ว เมื่อวานนี่เป็นไข่เมื่อวานนี่นะไข่ขามนี้เลย
เซาไว้เด้อลูกเด้อ
ไข่ไข่ต้มได้ปีมู
เรียนเด้อ มีใหม่มาแล้วบอกไข่เด้อ
มือได้แหละ มือฟังเบิ่งมือ
โดยผัดไทยแล้วมา
โดยเดี๋ยวมือมาฝากบอกสักครู่เด้อ
บ๊ายบาย
สบายดีก่อนสบายดีก่อน
สบายดี
โดยอันนั้นได้สารมาครัวเด้อันว่าแม่ครัวเพิ่นเด้
มันมีเป็นทีมงานบ่
โดย มีสี่คน
มีสี่คน
เดี๋ยวฝากแม่ครัวเพิ่นนะ
เดี๋ยวเอาให้แม่ครัวเพิ่นนะ
เลย
ขอบใจหลายๆเด้อ
แล้วเดี๋ยวเข้าใจค่าเทอมด้วยไหน เอาอันนั้นสาวเนี่ยอันที่
ทั้งแม่ครัวเพิ่น
โดยขอบใจหลายๆเด้อ โดย
เออ
บ๊ายบายลูกสาวบ๊ายบายเด้อ
โอ้ยไปเข้าไปชำระชำแหละ ไปเรียบร้อยแล้วให้สักครู่เรียบร้อยแล้ว อาตามันด้วยนะ นี่ใบเซ็ตใบบินกะพี่น้องเอ้ยไปชำแหละเลย แล้วไว้แล้วมือนี่นะ ไปขึ้นรถทางพอจันมาดูบ่รถใหญ่บ่มาบ่มาขึ้นทางปาเตอร์เลย มายังย่านนะ มาบ่อุ้ยย่านเด้
ในห้อง
ย่านเด้
หมอพูดสลาย
อยากชื่อสลาย มันเป็นไข่เว้นบอกเนี่ยหูดังจนแดงตาจนลอยเว้นบ่
ทาลายจำน้ำเย็นเด้อไว้ที่
จะครูบอกไปนี่บ่กับมันยังแน่แล้วบอกมาให้กินนะ
จับน้ำเย็น
น้ำเย็นแล้วให้กินน้ำยังโด
น้ำอุ่น
โอ้เยี่ยมแล้วให้กินน้ำอุ่น
น้ำเงินจะต้มเนาะจี้
ต้มเอาดิ
จะต้มเนาะจี้
ต้มมาแล้วเลย
น้ำอุ่นก็ต้มมา เอ้ยไปทางไหนเฮาบัดนี้
ทำได้เป็น
ใช้บินเอาแล้วปัตเตอร์ได้แล้วบ่
ทำได้เป็นไข่ละจริงจริง
โน้ยเรียบร้อยเลยเอานะ
เป็นไข่จะต้ม
เจ้านี่เอาตู้จ้าตู้เนี่ยสบายดีทั้งสองคนสบายดีไหมตู้สบายดีปีใหม่ ไอ้ต้าอวยพรไปตู้ดูต้าแล้วจ่ายค่าเทอมให้เจ้าเดือนนี้
อุ้มอยู่เราโทรมาเช้านี่ก็ข้างอุ้มอยู่จักบ่เข้าใจเรา
โอ้ ย <laughs> สบายดีปีใหม่แล้วกับอะไรเฮ็ดติ
ໄປ ຂອບໃຈ.
ຂອບໃຈເດີ້ຕູ້ເດີ້ จ่ายค่าเทอมให้หลานเด้อ จ้ะ เราก็เป็นห่วงหลานอยู่ ไห้บ่ ไห้บ่อยู่ เราโทรมาถามว่าหลานยังไห้อยู่บ่วะ
แล้วเดือนนี้เนาะ
เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือว่าหากันลงแป๊บเดียวนึง ได้เดือนหนึ่งเลยเนาะ หาคือว่าละ เอาก็หยุดนำเด้อ สุจ้าเด้อลูกเด้อ สุจ้า เพิ่นจ่ายเงินให้เจ้า ให้โรงเรียนเก่งๆ เด้อมื้อนี้เด้อ เฮาก็ขอพรให้แม่ตู้ปีใหม่อยู่ดีมีแฮงเด้อ เอ้า ยังมาซะ
งั้นลูกอย่าไปพุ่นบ่
โอ้ เพิ่นเขียนชื่อผิดได้กินนี่เชอดินน่ะ โอ้ย ฉันได้แม่นจ่ายค่าเทอมให้คนอื่น <laughs> เนาะดิน สาวกูนางเขียนชื่ออิหยัง ไอด้า ไอด้า
เออ เกี่ยวเพิ่นว่าวันไอต้า เพิ่นว่าวันคิดนะ
ให้แม่นเราเอิ้นชื่อนักเรียนผิด ไอด้า บ่ เฮาเอิ้นไอต้าสิ เราได้ยินว่าไอด้า
พ่อเจ้านี่ อาจารย์
เอาแม่พ่อ
โอนให้
เราโอนกินนี่ ปาเตอร์จ่าย
จ่ายเป็นนั่น
บ่แม่นพ่อจะดีแล้ว ข่อยนี่แหละ
ดิ
เมือบาดนี้ เมือทางอันพุ่นแหละ พ่อใหญ่วอนเฮาพุ่นแหละ ทางเฮากะ
ทางเฮาสิมาจาก
ทางบ่าวจันกะ ทางแม่ตุ้ยพุ่นแหละ มีอยู่บ่ทางแม่ตุ้ย ไปจ้ะ สบายดีปีใหม่
ไปเยี่ยมประตูดิน
ไปเยี่ยมประตูดินเหรอ บ่ ลาวสิมาหาเฮามื้อนี้นะ ลาวสิมาหาลินมื้อนี้
ประตูได้ ประตูมาแล้วบ่
ประตูเฮานี่แหละ แล้วเอาหยังให้ลาวนะ ลืมแต่ดิน ประตูนะ ลืมแต่เอาหยังนะ
ของขวัญให้ประตู
เอาของขวัญบ่ ไปลืมเนาะ ให้ได้ใส่ หายแท้นี่ ลืม จะได้ถิ่มไปจากคู่ร่างกินนี่เด้เนาะ
เราบ่เฮียนวะ เราบ่เฮียนไม่ดักนะ
ลืมเลย บ่แม่นเราลืมง่ายเดี๋ยวนี้นะ
เป็นตัวตายินติเจ้า
บ่ บ่ได้แม่น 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 อ่ะ ขอแวะกินข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย ต้าว่าจะกินข้าวผัดหยัง น้องเชอ
ผัดแมววัด
ข้าวผัดแมววัด <laughs> เออ เพิ่นจะกินข้าวผัดแมววัด
บ่ได้กินฮอดบ่
บ่ เอา โอเคแล้ว เย็นแล้ว เมื่อคืนนี่ยังฮ้อนอยู่ แล้วเอานมไปแล้วลงมาบ่อยู่รถ
กินข้าวผัดแมววัด
ข้าวผัดแมววัด กินข้าวแล้วกินยาเด้อ เอายามากินอยู่บ่ มีแต่คนครอบ อันคนล่าสาวคู่เป็นไข้มื้อนี้กันเนาะ แซวๆ อยู่แต่เช้ามาเนี่ย
เช้าเสียมื้อแล้วไปดีแล้วว่ะ
ไข้แต่ก็เป็นแล้วก็ไข้อยู่นี่พี่น้องเอ้ย ยามเย็นยามหนาวมาน่ะ มันอยากเป็นหวัดเรื่อย เห็นบ่ อยู่โรงเรียนจนบางกินนี่ ย่างเข้าไปเบิ่งรถ โอ้
พ่อก็ยังแหบคออยู่ดิ
แหบคอแล้วเป็นหวัดนะ กินเย็นๆ หวานๆ บ่ค่อยได้ ข้อยเห็นหมากโมนำทางน่ะ ข้อยอยากกินซ้ำวานนี่ ออกไปซื้อกะเช้าวานนี่นะ บ่ได้กินแต่โดนนะ เอาหมากเซรี่ให้ปาเตอร์น่ะเอามาให้แน่หมากหนึ่งอันให้ อันนั้นน่ะให้ไว้ให้ประตูนะจะซื้อน้ำไผ่โอ้ยังไม่ได้จ่ายปาเตอร์เลยดินจ่ายค่ะหมากเซรี่ปาเตอร์นะ
ได้แล้วบ่ กินนำกันนั่นเนาะ เออ โทรศัพท์บ่มีเน็ตดอกบ่อยู่เฮือนบ่มีเน็ต
กินยังนะไออันปาเตอร์ไม่ได้กินบ่
อ๋อบ่ายเกลือกินช่วยข้าวเลย
เออข้าวผัดแม่วัดเป็นไงบอกว่าลุงเป็นไง
โทรศัพท์น่าจันดอก คือกันนะ
คือกันแท้ติโทรศัพท์หน้าจานได้ตายเลย
มานั่งคุณนะนั่ง
เฮ้ยเจ้าก็นี่เนี่ยยามันนี่ มันถึงหม่องมันแล้วนะคันง่าย เอาจะพากินข้าวจะพากินนมก็ลูกกินข้าวก่อนคันกินนมมันก็เรียบร้อยแล้ว
ชื่อนมให้อ้ายอยู่บ่ดอก
เอออยู่ท้ายรถผู้
ก็บ่ชื่อแม่ชื่อ
<coughs> ชื่อแต่คืนนี่
อยากกินนมแบบมื้ออื่นจะไปชื่อแต่วันค่ำเนี่ย
นมเบิดบ่ตะ นมเบิดค่าเทอมกระจายดิตะ รอดตายที่ไม่ตู้ช่อย <laughs> อย่างก็สาวคู่บอกว่าเดือนเก้าเดือนเก้าปีหน้าก่อนเด้อจังเอาชุดกีฬาแล้วโอ้ยชุดกีฬาเดือนเก้าแล้วว่าแล้วติ <laughs> ก็ตะ
บ่ฮอดเดือนเก้าดอก
แม่นสิ้นเดือนที่เรียบร้อยจักตะ ลาเลยสาวคู่ค่ะเมื่อวานนี่เพิ่นอันจัดอันนั้นบ่ วานก่อนเพิ่นจัด วันเกิดง่ายโรงเรียนให้อันหมู่เจ้าบ่เซอ
เฮ็ดง่ายเด้
เออคือเห็นเลี้ยงชงน้องหยังแดะ
เฮาก็ย้ายได้เฮาก็คำบ่ได้
ย้ายเมื่อวานพุ่นติ
เมื่อวานเนาะบัดนี้เนาะ
เออ บอกพ่อจ้อยได้พ่อจ้อยได้มีของขวัญปีใหม่ให้อยู่บ่พ่อจ้อยได้หยุดงานอยู่บ่ตะ
ว่าหยุด2 มื้อว่ะ
ดิน โทรไปหาลุงจ้อยว่าขอของขวัญปีใหม่นะลุงจ้อยไปสิได้ เจ้าทายไปหาเงินนั่นไปสิ
ได้บ่ติ
แม่เราก็สิตายไปแล้วได้บ่จัก <laughs> ลุงจ้อยนะจักเป็นอะไรบ่ได้โทรถาม
จักได้บ่เฮ็ด
ปีใหม่หยุดอยู่บ่
หยุด2 มื้อ
เอ้าคือกินมักซิรีก่อนอะนะ ห่านกับข้าวพี่น้องเอ้ยทางแมงเชอกินสุกี้ทางน้องเชอกินข้าวผัดปาเตอร์บ่กินทางบ่จันกินหยังผัดมาม่าบ่
ไม่ชอบไปกิน
อาหารตามสั่ง เอ้าซะเนาะ เวียกมื้อนี้ก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยพาสาวตาดำกับไอ้ต้ามามอบของขวัญปีใหม่ให้สาวคู่ แล้วก็ออกมาตลาดซื้อกับข้าวแล้วก็เข้าไปหา ผู้ใดหาแม่ตุ้ยหาประตูเฮาแต่ว่าประตูท่านได้เข้ามาเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สบายดีปีใหม่คือกันเด้อพี่น้องเอ้ยโชคมานำรวยเนาะ ขอตัวกินข้าวก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อเดี๋ยวมื้อนี้สิลงไปเบิ่งน้องพระจันทร์ว่ามันเป็นได้ที่เพิ่น หนักอกหนักใจ <laughs> เดี๋ยวจะไปเจาะเบิ่งก่อนพี่น้องเพราะว่าหลังจากแล้วแล้วเวลายังไม่ได้ลงเบิ่งเลยนะ เนาะ
ตั้งนั้นเสาไว้แล้วบัด
เสา
เสา
แม่บอกอย่าอู้
เสาหยัง
เสา
ลักหัวบ่
แล้วพวก
เออโอ้ จักรัก
อยู่พี่นะแม่
ว่าแล้วเป็นร้อยพุ่นจัก
อ๋อ มันกว้างเด้เนาะ มันกว้างน้ำตัวเก่าแน่แต่ตัวเก่านะน้ำมันช่วงสิบ่อยู่หรอกค่ะเพราะว่ามันบ่ได้เลิกเลย เห็นพี่น้องเพิ่นบอกหลายอยู่ว่าให้เอาลง5-6 เมตร มันบ่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะขนาดก็เป็นไฟค่อนกลุ่มๆเนาะ
ได้บ่สองเมตร
บ่ฮอด2 เมตรเนาะท่านเนาะบ่ฮอดนั่นเมตร50นี่จักบ่
ประมาณนี้ว่า
เมตรประมาณเมตร50พี่น้องเอ้ยบ่ฮอดเพราะว่ารถเพิ่นนั่นมันลงบ่ได้ แบบว่าสุดๆแล้วเพิ่นได้สำนั้นเพิ่นน่ะเนาะ
จ่ายค่าเฮียน
มีแต่สิเฮ็ดระบบน้ำเก่งเอาเก่งใส่เอา
อืม
เรือนพอบ่บุญ
อืม แต่ว่าแบบสั้นมันเฮานั่นบ่เฮาต้องมาเจาะน้ำอีกบ่ เจาะน้ำเจาะในอีกแล้วเนาะเอาถ้าไปเบิ่งกันพี่น้องเอ้ยย่านเป็นโคกหนองแรงหั่นเด้ <laughs> ย่านแห้งแล้งเลย รุ่นได้ชมกันต่อไปเนาะพี่น้องเพิ่นก็แซวแม่รัดอยู่ว่าโอ้ยปีนี้บ่จันได้ของขวัญให้แม่รัดใหญ่เลยว่าซั่นใหญ่ดีพี่น้องเอ้ยบัดทง <laughs> บัดนาบัดเทิงกว้างซับ เออ เอาสาราพี่น้องจะมีเด้อสบายดีปะดุงกันสบายดีปะดุงกันงามๆงั้นนั่นบอกก่อไก่ดีนะนั่นบ่ บ่แม่นเนาะเอาสบายดีสบายดี
แม่
สวัสดีกันลูก
แม่
ใช่ลูกบ่เห็นว่านี่ เอ้าโดยสบายดีป้าลุงขอกินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะสบายดีไอ้ต้า
สบายดี
โดยสบายดีพี่น้องเลยเนาะ ไปหันมาแล้วกับข้าวเขาบอก
ใช่เป็นหน่อย